สวัสดิ์โตพระคาตมโมพระธรรมเป็นธรรมี่พระผู้มีพระภาคเจแล้วามังนสานีพระผูจากำสการพระธรรม ปโญพระวาตตัวสภาวะ,ส,าวะสังมลิกาสงสาวโกของพระภูมิพระพาเจ้าปฏดีแล้วสัมปันธมารีพระพเจ้า